สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันพุธนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนต่อทันตแพทย์ในประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้ไลฟ์วันนี้เนี่ยจะออกนอกประเทศนิดนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่มั่นใจว่าจะมีคนที่ไทยนะคะ หรือว่านักเรียนที่ไทย หรือว่าคนที่อยู่ประเทศไทยที่สนใจอยากจะย้ายประเทศเนี่ยเข้ามาฟังด้วย เพราะมันเป็นเรื่องของการเรียนต่อนะคะ แต่การเรียนต่อวันนี้เนี่ยจะพิเศษนิดนึงก็คือเป็นการเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ซึ่งค่ะแขกรับเชิญวันนี้นะคะ ที่จะมาเล่าเกี่ยวกับการเรียนต่อทันตแพทย์ในประเทศสวีเดนก็คือ คุณหมอแจ็คของเรานะคะ ยินดีต้อนรับคุณหมอแจ็คค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่ได้โพสต์ ใน คำอธิบายใต้คลิปไว้แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การเรียนทันตแพทย์ในประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งคุณหมอแจ็คได้ทำเป็นคลิป นะคะ เกือบ2ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมา รีวิวนิดนึง ทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนข้อมูลนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องการเรียนทันตแพทย์ในสวีเดนในคลิปของคุณหมอแจ็คนะคะ อยู่ใน YouTube แล้ว ใครที่ดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่อัดแน่นจัดเต็มมากนะคะ จนพี่รู้สึกว่า ไม่มีอะไรจะอธิบายเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ แต่ก็พยายามจะเค้นเอาสิ่งที่ คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะ ก็ในนี้นะคะพี่สรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะ คงไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการเรียนในสวีเดนว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวเลือกของมหาลัยเกี่ยวกับทันตแพทย์เนี่ยมีอะไรบ้างในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็เรียนยังไงเรียนอะไรต้องจบอะไรบ้างในระดับมัธยมนะคะ ก็จะมีหมดเลย แล้วก็จบออกมาแล้วได้เงินเดือนยังไงทำงานอะไรบ้างอย่างเงี้ยมีหมดเลยในรายละเอียดนะคะ ก็ คุณหมอแจ็คจะรีวิวอะไรไหมคะใน คลิปสั้นๆ
ก็ ก็การเรียนทันตแพทย์ใน Sweden นะครับก็ ในเชิงปฏิบัติแล้วนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่จะสมัครเรียน เขาก็จะต้องเหมือนแบบว่าเขาจะรับในระดับชาตินะครับเขาจะไม่ได้รับระดับนานาชาติคือระดับอินเตอร์คือเขาก็จะรับเฉพาะเด็ก ในประเทศของเขาอะนะครับ ยังไม่ได้เปิดสอนในระดับอินเตอร์ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะเรียนทันตแพทย์นะครับก็ จำเป็นจะต้องมีหมายเลขประจำตัวประชาชน Sweden นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็จะต้องติดต่อนะครับคือทาง กรมตรวจคนเข้าเมืองกับหน่วยงานมหาลัยใน Sweden เขาจะไม่ค่อยทำงาน ประสานกันนะครับเราจะต้องดำเนินการเองนะครับหากเราจะอยากจะมาเรียน ใน Sweden นะครับไม่ว่าจะคณะอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะต้อง จัดการเรื่องวีซ่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาสมัครเรียนนะครับ แต่สำหรับทันตแพทย์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี4ที่หลักๆนะครับก็คือในสต็อกโฮล์มนะครับ Karolinska Institutet แล้วก็ มหาลัยโกเทนเบิร์กนะครับ ทางภาคตะวันตกของ Sweden แล้วก็ มหาวิทยาลัยมาลเมอร์นะครับทางภาคใต้แล้วก็มหาวิทยาลัย อูเมโอนะครับทางภาคเหนือหรือมหาลัยผมเองนะครับ ก็แล้วก็อายุการเรียนนะครับก็แล้วแต่นะครับรุ่นผมก็จะมีแต่ละรุ่นก็จะมีคละกันไปนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุ18ปีแล้วเข้าเรียนเลยก็ได้นะครับคือจะอายุเท่าไหร่ก็มาเรียนได้นะครับอย่างในรุ่นผมเงี้ยก็จะมีเพื่อนที่อายุ30-40มาเรียนด้วยเหมือนกันนะครับ
โอเคนะคะ ก็ใครที่ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการสมัครเข้าเรียนทันตแพทย์ใน Sweden เนี่ย คนที่จะสมัครเข้าเรียนเนี่ยจะต้องผ่านการเรียนหลักสูตรมัธยมของที่นี่เท่านั้นนะคะซึ่งนั่นก็หมายความว่าเด็กที่ตามคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ใน Sweden ตั้งแต่ มัธยมเนี่ยถึงจะมีโอกาสนะคะเพราะว่าได้เรียนในหลักสูตรปกติในระดับยิมนาเซียสหรือว่าระดับมัธยมปลายของที่นี่นะคะแล้วก็ นั่นค่ะผ่านการสอบ entrance ตามระบบนะคะเข้าสู่การเรียนในระดับปริญญาตรีนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องบอกว่ามีทางเดียว <laughs> มีเส้นทางนี้ทางเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือวิธีอื่นเนี่ยยากนะคะต้องบอกเลยว่ายาก จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ <laughs> เดี๋ยวจะแบบนะตัดความหวังไปก็ต้องบอกว่าวิธีอื่นเนี่ยยากมากนะคะก็คือตามคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่นี่หรือว่าตามญาติมาเรียนตั้งแต่มัธยมนะคะถึงจะมีโอกาสเข้าไปเรียนต่อในคณะทันตแพทย์ใน Sweden ได้นะคะอันนี้ต้องย้ำแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ทีนี้สิ่งที่อยากถามในไลฟ์ในวันนี้ก็คือ เรื่องค่าใช้จ่ายค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่า เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งใจอยากจะให้ลูกเรียนในระดับปริญญาตรีทันตแพทย์นะคะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะนี่คือ เดี๋ยวพี่เอาสไลด์ให้ดู
ถ้าเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นค่าเทอมนะครับ แล้วก็ค่าอยู่อาศัยแล้วก็ค่าอาหารนะครับ ส่วนค่าเทอมค่าเทอมอะไรทั้งหลายเนี่ยรัฐบาลก็จะออกให้นะครับก็คือ ค่าใช้จ่ายสำหรับ การผลิตทันตแพทย์นะก็จะแพงที่สุดนะครับแพงที่สุดในบรรดาทุกสาขาอาชีพนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ล้านโครนนะครับประมาณ 7-8 ล้านบาทไทยนะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ออกให้หมดแล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดในการ ทำงานใช้ทุนนะครับก็คือเรียนจบก็สามารถ เหมือนอาชีพอื่นทุกประการนะครับคือไปทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเราก็จะไม่คิดนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็จะออกให้หมด ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนของค่าที่อยู่นะครับซึ่งเวลาเราเข้าเรียนมหาลัยแล้วนะครับเราก็จะมีสิทธิ์เป็นนักศึกษานะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการหาหอนักศึกษานะครับ ซึ่งราคาก็จะไม่แพงนะครับรวมน้ำรวมไฟค่าไฟแล้วนะครับราคาหลักๆก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ2,800ถึง4,000โครนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาหรูหราแค่ไหนนะครับถ้าหรูมากก็อาจจะประมาณ4-5,000โครนนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเกิน6,000โครนนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าแบบถูกสุดก็คือ2,800โครนก็จะเป็นครัวรวมนะครับ ก็เป็นห้องเดียวนะครับประมาณ20ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ ก็รวมน้ำไฟรวมค่าซักผ้าเรียบร้อยแล้วอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ส่วนค่า อาหารนะครับค่าอาหารเนี่ยแล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะกินเยอะแค่ไหนนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยค่าเช่าบ้านแล้วก็ค่าอาหารเนี่ย ปีปีหนึ่งก็จะอยู่ประมาณปีละ ถ้าตีว่าเดือนหนึ่งประมาณ 6-7,000 โครนปีหนึ่งประมาณ70,000-80,000โครนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อาจบางวิชาเนี่ย ถ้าเป็นวิชาที่เกี่ยวกับพวกวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อาจจะต้องมีการซื้อหนังสือบ้างนะครับเป็นบางวิชาอย่างเช่นพวกทันตกรรมประดิษฐ์ นะครับหรือว่าวัสดุทันตกรรมซึ่งจะมีการอัปเดตนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับสรีรวิทยาอะไรที่มันคงที่นะครับก็จะไม่ค่อยอัปเดตมากก็อาจจะ ได้รับจาก ชีตเอกสารจาก เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แจกๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะก็ ในส่วน รถเมล์ค่ารถเมล์ระหว่างเดินทางอะไรเงี้ยมีฟรีให้ไหมคะหรือว่ามีสวัสดิการส่วนลดอะไรไหม
สำหรับสวัสดิการนักศึกษาที่สวีเดนนะครับก็เขาก็จะมีกองทุนที่เรียกว่ากองทุน CSN นะครับซึ่งก็มีให้กับทุกคณะเลยนะครับไม่ว่าจะคณะไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเงิน2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่ให้เปล่าส่วนให้เปล่าเนี่ยก็จะอยู่ที่2,800 โครนต่อเดือนนะครับเป็นระยะเวลา6ปีสำหรับคณะแพทย์นะครับก็คือเป็นสาขาการเรียนที่ยาวนานที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นวิศวะทันตแพทย์เภสัชกรและพวกนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ5ปี เขาก็จะให้นะครับตามระยะเวลาเรียนของสาขาอาชีพนั้นๆนะครับก็คือเป็นเงินให้เปล่าเดือนละ2,800 โครนนะครับแต่ว่าช่วงปิดเทอมจะไม่ให้นะครับ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็นส่วนกู้ยืมนะครับส่วนกู้ยืมนี้เราก็ต้องจ่ายคืนรัฐบาลนะครับส่วนกู้ยืมเนี่ยเต็มเราก็เลือกได้นะครับว่าเราอยากกู้ยืมเดือนละเท่าไรนะครับแต่ว่ามากสุดเนี่ยเต็มเพดานก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ7,000 โครน8,000 โครนราวๆนี้นะครับ
โอเคนะคะแล้วช่วงระหว่างที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมีทำงานพิเศษอะไร sideline อะไรได้ไหมคะ หรือมีเวลาทำไหม
ก็ ตอน
<chuckles>
ปี1ปี2นะครับก็อาจจะมีเวลาบ้างครับก็ผมก็เคยทำงานแบบ เหมือนกับเป็น เดือนละ2วันนะครับเป็นเหมือนเป็นพนักงานในร้านอาหารที่เขามีผับอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็เป็นแบบเป็นพนักงานห้องล็อกเกอร์อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็ เดือนละ2คืนอะไรเงี้ยครับก็ได้ค่าขนมบ้างเล็กน้อยแต่พอเริ่มทำคลินิกเริ่มมีคนไข้ก็ไม่ไหวครับก็เลยเรียนอย่างเดียวครับ
โอเคค่ะก็ ยังมีทำงานพิเศษบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะอืม
นิดหน่อย แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับเพราะว่าบางคนก็ไหวมากก็อาจจะทำแบบเต็มเวลาอะไรเงี้ย
น้อยมาก โอ้โฮอืม
แล้วแต่คนน่ะ
ค่ะ
แล้วแต่คนจริงๆครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์ในวันนี้อยู่นะคะถ้ามีคำถามก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะจะได้ตอบเลยแต่ถ้าสมมุติว่าไลฟ์จบไปแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยว พี่หรือว่าคุณหมอแจ็คนะคะก็คงจะตอบให้ภายหลังนะคะ โอเค ทีนี้ น่าจะชัดเจนนะคะสำหรับเรื่องการเรียนที่สวีเดนก็จะมีระบบเรื่อง CSN อยู่แล้วอันนี้เป็นระบบการให้ทุนเรียนปกติในสวีเดนนะคะ
ครับ
ก็อีกคำถามหนึ่งนะคะสิ่งที่พี่อยากจะให้เล่าวันนี้ก็คือ จะมีบางส่วนใช่ไหมคะที่อยากจะย้ายประเทศทีนี้คนที่จบทันตแพทย์จากไทยและต้องการมาทำงานในสวีเดนนะคะ
อืม
จะอยู่ท้ายๆของคลิปนะคะเข้าไปดูในรายละเอียดได้อยากให้คุณหมอแจ็คคุยกับ ผู้ฟังเรื่องนี้นิดนึงค่ะสำหรับคนที่อยากจะย้ายมาทำงานในสวีเดน
ครับ คือ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องจัดการเรื่องวีซาเรื่อง การมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในประเทศ Sweden ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนถัดไปนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ซึ่งทางมหาลัยเขาก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีหน้าที่ไป จัดหาวีซาอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องทำจัดการตรงนี้เองแต่เมื่อเราผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปได้แล้วนะครับก็คือมีหมายเลขประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว อาจจะมาด้วยติดตามคู่รักมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยหากเรามีวุฒิทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตมาจากประเทศไทยที่ผมหาข้อมูลมาหลักๆนะครับก็คือจะมีอยู่3ทางก็คือ ซึ่งแต่ละทางเนี่ยเขาก็จะไม่มี สิทธิพิเศษให้นะครับสำหรับมันก็จะมีสำหรับทันตแพทย์ที่จบเฉพาะทางมาหรือทันตแพทย์ที่เป็นทันตแพทย์ทั่วไปนะครับ ก็คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับก็คือจะเลือกเรียนใหม่ทั้งหมด5ปีซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง
หนักอืมค่ะ
ยาวนานนะครับ หรือเขาก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกโปรแกรม CUTE นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมาให้สำหรับ ทันตแพทยศาสตร์ที่ทันตแพทย์ที่มีวุฒิทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตที่มาจากประเทศนอก EU นะครับนอกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เข้ามาแล้วก็มาเรียนปรับก็จะมีการทดสอบความรู้นะครับ ผ่านทดสอบความรู้สึกก็จะเป็นการฝึกอบรมกฎหมายนู่นนั่นนี่ routine ต่างๆนะครับแล้วก็ การรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะรักษายังไงแตกต่างจากที่เราเรียนมายังไงอะไรเป็นแบบ Sweden อะไรเป็นแบบที่ไม่ใช่ Sweden อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีการอบรมตรงเนี้ยแล้วก็ทางเลือกที่3ก็คือเป็นการเทียบวุฒิโดยตรงนะครับผ่านกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าก่อนที่เขาจะประเมินวุฒิเราก่อนนะครับว่าเขาทาง Sweden เนี่ยจะยอมรับวุฒิเราหรือเปล่าเขาจะมีชัดเจนนะครับว่า วุฒิทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตของเราเนี่ยที่จบมาเนี่ย จะต้องมีหน่วยกิตเท่าไหร่นะครับมีภาคทฤษฎีเท่าไหร่มีภาคปฏิบัติเท่าไหร่ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขเขาก็จะปฏิเสธไปเลยนะครับทางที่3ก็จะไม่สามารถใช้ได้เราก็เหลือแค่2ทางเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขายอมรับนะครับเขาไม่ได้ปฏิเสธ เราก็จะ ข้ามไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเป็นการสอบทดสอบความรู้นะครับทางทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตพอหลังจากทดสอบความรู้แล้วก็ต้องมีการฝึกงาน6เดือนถึงจะได้ใบประกอบโรคศิลป์ วิชาชีพทันตกรรมของ Sweden นะครับ
โอเคพี่ถามนิดนึงนะคะเรียนโปรแกรม
อืม
Kompletterande Utbildning ตัวนี้นี่เรียนนานไหมคะหรือว่าเขาจะแล้ว
ก็เรียน 1ปีครับ เรียน1 ปีเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะสมัคร
อืมค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะสมัครเข้าเรียนโปรแกรมเนี้ยเราจะต้องสอบเขาเรียกว่าเป็น Kunskap Test ก็คือเป็นการสอบวัดความรู้ทางทันตแพทยศาสตร์นะครับก็คือทุกอย่างเลยนะครับที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยโรคการรักษา ทุกอย่างนะครับที่เรียนมาพอเราสอบผ่านเนี่ยซึ่งเกณฑ์ผ่านของเขาเนี่ยก็จะไม่รู้นะว่าเขาตั้งว่าเกณฑ์ไว้เท่าไรคือแบบว่าเวลาคนมาสมัครสมมุติเขามาสมัครกัน200คนอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะเอาแค่15คนเขาจะเอาตรงยอดพีระมิดอะ
อือฮึ
คือแต่ละปีอะคือตรงปลายฐานพีระมิดมันก็จะคะแนนมันก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
ปีไหนมีคนเก่งเขาคนเข้ามา
ฐานเยอะ <chuckles>
ใช่ครับคือมันจะไม่มีเกณฑ์ชัดเจนแน่นอนว่าเมื่อไหร่เราจะผ่านเงี้ยครับเขาก็จะตัดแค่ตรงยอดพีระมิดไปพอตัดตรงยอดพีระมิดไปตรงเนี้ยในยอดพีระมิดตรงเนี้ยก็จะมีแค่
โอเค
กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถเข้าไปเรียนได้นะครับก็คือเขาจะมีการสอบสัมภาษณ์มีการสอบปฏิบัติ
อืม
อะไรเงี้ยนะครับแล้วถึงจะคัดเลือกเข้าไปซึ่งรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ60ที่นั่งนะครับแบ่งกันเป็น45ที่นั่งนะครับประมาณ45ที่นั่งมีสอน3มหาลัยก็คือ Malmö Karolinska แล้วก็ Gothenburg นะครับคือที่ละประมาณ15ที่นั่ง
อือฮึค่ะ
นะครับ
โอเคทีนี้ การเรียน Kompletterande utbildning ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสอบก่อน
ใช่
ข้อสอบเป็นภาษา Swedish ใช่ไหมคะ
เป็นภาษา Sweden ครับเขาบังคับด้วยนะครับว่าเราจะต้องสอบภาษา
โอเค
Sweden ระดับมปลายผ่านแล้วนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็คือทั้งหลายทั้งปวงก็คือ
ใช่
คนที่ย้ายมา Sweden ก็ต้อง อันนี้ไม่รวมเวลาเรียนภาษา <chuckles>
มาเรียนภาษา ใช่ไม่รวมไม่รวมครับ
ไม่ ใช่ไม่รวมเวลาเรียนภาษาซึ่ง
ไม่รวม
และต้องผ่าน เกณฑ์ภาษาในระดับมัธยมคือต้องได้ไม่งั้นก็จะไปทำข้อสอบ
ม .6 ใช่ ส่วนทางที่ 3 อะครับเขาก็จะต้องสอบด้วยครับคือใช้ข้อสอบทั้งที่2กับทางเลือกที่3เนี่ยจะใช้ข้อสอบทางทันตแพทยศาสตร์แบบตัวเดียวกันนะครับ
ของเขาไม่ได้นะคะ ค่ะ
คือพอทางกระทรวงสาธารณสุขเขาประเมินรับยอมรับวุฒิของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปสอบด้วยนะครับไปสอบถึงเราจะมีสิทธิ์ที่จะไปฝึกงานนะครับ
อืม โอเคเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราย้ายมาในตอนอายุเยอะแล้วมาเรียนภาษาเนี่ยพี่ว่าไม่ง่ายเลยนะถ้าเกิดมาเออ
แต่ก็มีนะครับเพื่อนร่วมงานผมที่มีการ สอบเทียบวุฒิมาอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าเขาก็มีประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะครับเหมือนแบบทำงานในมหาลัยเป็นอาจารย์มหาลัยคณะทันตแพทย์จากประเทศเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับ <coughs>
เพราะฉะนั้นก็คงน่าจะไม่ยากจนเกินไปเนาะสำหรับคนที่ มีประสบการณ์แล้วนะคะก็คือพอเห็นปุ๊บ
ไม่
นะคะน่าจะตอบได้นะคะ โอเคประเด็นในวันนี้นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้เพราะว่า คุณหมอแจ็คก็ได้ใส่รายละเอียดไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพี่ก็ใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ใน Facebook ก็มีหมดนะคะ ซึ่งอันนี้มีประโยชน์มากนะคะสำหรับคนที่มาดูไลฟ์นี้ย้อนหลังนี่ก็สามารถกลับเข้าไปดูในนี้ได้นะคะ ก็มีใครที่ มีคำถามไหมคะ มีคอมเมนต์จาก ผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจมากนะคะ ก็อันนี้เป็นประเด็นที่ไม่ค่อยมีใครจะมาพูดกันนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หนักมาก แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสาระเยอะนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลหนักๆไปนะคะ ก็ วันนี้ก็คง มีสาระเต็มๆ <laughs> นะคะ
ครับผม
จากคลิปนะคะ ซึ่ง 2 ชั่วโมงเต็มเนี่ย พี่คิดว่าเราได้อะไรเยอะมากเลยจากคลิปที่น้องแจ็คทำให้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้นะคะ เราใช้เวลามาก็เกือบจะ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็คิดว่าคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้า วันนี้นะคะ พี่และหมอแจ็คต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ